อยู่พี่นะเขาบ่ต้องบินไปฮอดฮ่องกงเขาก็ได้กินแล้วจ้าเค้กไก่หยองนะจ้า
ปาดบักเซียนมันสิหายแล้วเนี่ยนุ่นคือบอกทำลายจิตใจมันคักแท้ ปาดว่ะเซียน
กูสามากูสา
อยากขายบ่อยากขายบ่อยากขายบ่
กูสาน้ำหาไอ้เหี้ย
อืม
ถามว่าอยากขายบ่
กูกูอยากกินตอนนี้กูอยากกิน
ถามมาอยากขายบ่ อืมกูขายกูเป็นเจ้าเดียวพร้อมบ่เนี่ยเป็นเจ้าเดียวพร้อมสูตรต้นตำรับเซเว่นฮ่องกง
เขาไม่เห็นเราในไลน์นี้พี่ เดี๋ยวเด้อ
กูใส่คำพูดแบบนี้เลย สูตรต้นตำรับเซเว่นฮ่องกง
อ่ะ
หาแดกยากวงเล็บหาแดกยาก
ดูดิมันนิ่มแบบมันนิ่มไปเลยอ่ะ
บันทึกเหรอ ทำยังไง
ฮัลโหล
เบิ้งเบิ้งเบิ้ง เบิ้งเนี่ย
เส้นเอาถือ
ไป
ไม่ให้จอยใหญ่ก็หนีบ่ได้ว่าป่ะ
นี่
มันต้องขึ้นไลฟ์มันต้องขึ้นไลฟ์
นี่ นี่
หมดเป๊ะ
นี่เป็นถาดอยู่นี่อยู่นี่ ไปทำอะไร
แต่ว่าก็ได้รู้ไงว่าฮ่องกง
วัน ยากขนาด
ใช่ว่าอยู่ฮ่องกงมันหากินยากแล้วก็ลองลองลองชิมตัวนี้ว่าโคตรจะเป๊ะโคตรเหมือนกันเป๊ะๆเลย
กลับมากลับมาขึ้นเครื่องกลับมา
อยากขายไหม คันอยากขายมึงฝากกลับมาซิมของพี่คนเพชรเบิงโคตรแซ่บ
อยากขายไหมไม่จะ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 ได้เคยเซฟมึงเห็นความพยายามของกูเป็นอีหยังฮะ อีปากมาด่า ฮะ มึงเห็นความพยายามของกูเป็นแบบไหน
มันใหญ่หนาอึ้งฝากกลับมาจะสิกินบ่กินน่ะ
กลับมากูจะให้กูกิน กลับมากูจะให้กูกินเบิ่งมันมา
กูจะกินต้นฉบับกูจะ
พี่เพชรบอกว่ามีค่าสูบสี่คืน
ถ้าทำ กันกูจะกินต้นฉบับถ้าทำไม่เหมือนกูไม่กิน
นี่มึงเจอ
ไม่กินก็เรื่องของมึงมึงต้องกลับมากินก่อน
อีโก้น้องกูศักดิ์ศรีน้องกูมันคำข้อนุน
ฟังเด้อค่าสูตรสี่คืนพี่ขนเพชรบอก
ศักดิ์ศรี เนี่ย อันไหนก็
ค่าสูตรสี่คืนพี่ขนเพชรบอกมีหูป่ะนี่
โอ้เจอแล้วนี่เซเว่นอีกแล้วโอ้ชิต
จ้างเขาบ่มีเล่นเลยห้าพันมาบ่มี
เชียนเชียนแป๊บนึงน้องกลับกล่องก่อน นี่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 
ยังไม่ได้ฟังบอกอย่างไอ้แต่กูสู้ละ
นี่ฟังอยู่ฟังอยู่
หากินตับไปคนเลย
โอ้ sorry คาสูตรซีขึ้น
sorry พุ่นละ I speak English โอ้ย sorry พุ่นละเฮ้ย
น้องพี่ดิมบอกว่าพี่ดิมแซวมีแต่คนไปเม้นชัดแน่นะว่าพูดภาษาอังกฤษเก่งมากเขาถามว่ามากี่วันมันก็ตอบ New World
นี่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 
ถามว่า พักกี่ห้องมันพักถึงห้องมันก็บอก two room
นี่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  นี่นี่ นี่นี่
จ้างกับบ่มีเลยเลย
นี่
บ่มี
ไม่มีจริงว่ะไอ้เหี้ยเอ้ยหกสาขาแล้วเส้น หกหรือยังหกแล้ว อันนี้สาขาที่หก
ไม่มีใช่ไหม
ไม่มีพี่
เบิร์ดก็อันเดียวแม่งนี่กินลื่นว่าเป็นกันปะวะ
แม่งแม่งใช่หมดอยู่อันเดียวเลยพี่ โอ้โหตายแล้ว
บอกแล้วว่ามันหายาก
มันก็แมส
เออ
นี่กลับมากินบ้านเราน้องชายกลับมา
กลับมากินบ้านนะมากินบ้านเรานี่โคตรแซ่บเลยนี่
นี่
บอ
คอยกินแล้วว่ามันแซ่บคอยกินแล้วว่ามันแซ่บ
ผมจะต้อง ผมจะต้องขายถาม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 ผมจะต้องขายโดยที่วงเล็บว่า สูตรฮ่องกงหากินยากผมจะเอาอย่างนี้เลย ผมจะทำขายไม่มีใครสู้
โอ้โห ถ้าเกิด เหมือนเหมือน
Did you have
ให้คุณเป็นอมค่ะ
อุยา
ว้าย I love TikTok I love love TikTok
ลงไหล ก่อนลงไหลก่อน อืม
นี่เขามาหาให้อีกแล้วเนี่ย
กูลงไหลเลยนี่ อืม
สูตรคนละสูตรนะทุกคนสูตรฮ่องกง เราจะเป็นหัวแถว
สูตรคนละสูตรครับ ไหนไหนไหนเราสี่แล้วเราสี่แล้ว
สี่ยังอ่ะ
อันไหนอะอันไหน
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้
no no
ป้ากินสิเลิศ
โอ้บ่มีแล้ว
มันพ่อแย่นเขาหนีพี่
คนพนักงานเหรอ
ใช่
โอ้พนักงานเอาเท้าชี้ให้เหรอ
เออ
ใช่ครับ
นี่แหละคนฮ่องกงเป็นอย่างนี้แหละ
โคตรสุดครับ
นี่คนฮ่องกง
โคตรสุดครับไม่มี
คนฮ่องกงเป็นอย่างนี้ ปกติเป็นปกติ
คนฮ่องกงปกติ
เออโคตรสุด
แต่ว่า
โอเค thank you
โอเค thank you
เป็นไงนี่มันจะมันละศูนย์ให้แล้วบอก
โอ้ยเฮีย
เอาเท้าชี้ให้
แต่ว่าถือเขาจะเป็นอัสละ
ไม่คนฮ่องกงเป็นอย่างนี้ปกติ
กูไม่ได้ถือยังเลยอยู่บ้านกูก็ใส่ตีนเปิดเปิดพัดลมคือกัน อุ้ยไม่มีว่ะ ไอ้เหี้ยเอ้ยเส้นหกสาขาแล้วครับพี่มิ้น
ตาต้า คุณเพชรพูดไป มาคุณเพชรพูดไป
ไปพวกกลับไปพวกกลับ
กลับไหมคะ
ไม่กลับ พวกผมไม่กลับยังไงพวกผมก็ไม่กลับพวกผมเดินเอาสุดพวกผมมาสุด
นะคะ แล้วถ้าแล้วถ้าได้กินปึ้ง แล้วถ้าทำให้กินแล้วเหมือนกันเป๊ะๆเนี่ยสี่คืนนะ ถ้ากลับตอนนี้แค่สองคืน แต่ถ้ายังไม่กลับสี่คืนนะ
คนละสอง
คนละสองด้วย
อนุญาตไหม ใครของเพชร
เย็นยังกันกับน้องเนาะบัดนี้
เอา
ไม่เอาสิผัวผัวไม่พูดออกสื่อสิดิวก็ดิวกันหลังไม่สิ
ก็ต้อง
ถ้ากลับตอนนี้แค่สองคืนแลกกับสูตร แต่ถ้ากลับถ้ายังไม่กลับตอนนี้สี่คืนแลกกับสูตร
ถ้านี่ ถ้านี่ยืนกันแป๊บนึง คนเพชรบอกว่าถ้าทำให้กินแล้วเหมือนกับสูตรนะ
ยินดาบอยละกูซูน
คนละสองคืนนะ ไม่เอาน้องผมศักดิ์ศรีมันค้ำคอ
เอาไอ้คนไปไปคนเดียว
อ่าโอเคมันบอกว่าใครก็เอาแต่ว่าจะต้องเอามันบอกเยอะ
สภาพ นี่ทำให้อย่างเหมือนเป๊ะเลยมาดูได้
เอาเหมือนจริงไหมเนี่ย
ของคุณเพชรโคตรอร่อย
อีหลี
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
มายกให้ชายสัน
เอางี้เอางี้เชียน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 จอดก่อนเชียนจอดก่อนจอดก่อนจอดก่อนแป๊บหนึ่ง เอาอย่างนี้
โคตรแซ่บ
เอาอย่างนี้ยังไงก็ช่างเดี๋ยวขอตามหาให้มันได้ก่อนแล้วเอาสูตรสูตรที่มัน เราจะเอาไปเปรียบเทียบกันเลยโอเคไหม อุ้ยสวยอ่ะ
แล้วถ้าเหมือนสี่คืนนะ
เขาต้องเขาต้องในรสชาติเขาต้อง
สวยอ่ะ
ถ้าเหมือนเนี่ยสี่
ในรสชาติ
เหมือนเหมือนนะเหมือนนะแต่ของปลอม
คืน
อุ้ยแรงมาก
เหมือนครับแต่ของปลอม
เขาต้องหาของแท้ก่อน
พวกผมต้องการของแท้ original สูตรแลน เออศักดิ์ศรีพวกผมมันค้ำคออย่าชี้หน้าแนทอย่าชี้หน้าแนทอย่าชี้หน้าแนท พวกผมต้องการ พวกผมต้องการของแท้ original
อ่ะแล้วถ้าได้ของแท้
ฮ่องกงต้นตำรับ
original มาแล้วแล้วมากินแล้วมาเปรียบเทียบกันแล้วมันเหมือนเป๊ะเนี่ยจะยังไง
ได้โอเคงั้นเราเอาของแท้ไปแล้วกินเปรียบเทียบกันเลย
เป็นหกคืนนะ แล้วถ้าเหมือนกันนี่เป็นหกคืนแล้วนะ
น้องมาดูอร่อยไม่อร่อยนะนุ่นเดินไปเอามาอีก นะนุ่น
ไม่ได้เดี๋ยวนะ
น้องดู มันเป็นมันเป็นสูตรที่ใครกินก็วางไม่ได้
อีหลีข่อยบอก
ทำไมมันไม่ พี เค จอใหญ่ๆวะไม่เข้าใจเลยมันพี่ทำจอใหญ่ได้ไหมเนี่ย
พี่ต้องขึ้นไลฟ์พี่ต้องขึ้นไลฟ์ อ่ะพี่ผมให้ดูนะพี่ผมกับชาเน่เดี๋ยวเดินกลางย่านขนาดไหนพวกผมเดิน
โอเค น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขึ้นไลน์นะ เดี๋ยวมานะ อย่าเพิ่งลงนะ
ครับครับครับ
อืม มันมันลงยังไงวะเนี่ย
โอ้เจออีกแล้วเจออีกเซเว่น